หนังสือเรื่องยิ่งกว่าสุขเมื่อจิตเป็นอิสระ โดยดร.สนองวรอุไร สำนักพิมพ์อัมรินทร์ ผู้ที่ยังใช้ชีวิตโดยตกเป็นทาสของกิเลส คือโลภโกรธและหลงอยู่ ก็อย่าได้หวังว่าจะพ้นจากการตกเป็นทาสของกิเลสในเวลาใกล้ตาย เพราะขณะมีร่างกายแข็งแรง ยังมีสติสัมปชัญญะอยู่บ้าง แต่เวลาใกล้ตายที่สติสัมปชัญญะเหลืออยู่น้อยมากนั้น ย่อมไม่มีโอกาส หนีรอดจากอบายภูมิได้เลย มันถามตัวเองอยู่เสมอว่า ขณะนี้เราเลือกเกิดได้หรือยัง ผู้ที่มั่นใจว่าเลือกเกิดได้แล้วแสดงว่าใช้ได้ เพราะมีปัญญามากพอที่จะรู้ว่าเหตุที่ทำในปัจจุบันจะให้ผลอย่างไร และจะนำตนไปเกิดแห่งไหนในอนาคต แต่อย่างไรก็ตาม การเกิดในที่ดีๆนั้น พระพุทธเจ้าก็ยังทรงกล่าวว่าไม่ใช่ดีแท้ และยังไม่ใช่เรื่องน่าสรรเสริญ เพราะสิ่งที่ดีแท้แน่นอน ก็คือการทำการเกิดและการตายให้สิ้นสุดลงอย่างสิ้นเชิง หรือนิพพาน หรือการไม่เกิดต่างหากล่ะ ที่เป็นสุดยอดของความดีที่แท้จริง แล้วพบกันใหม่ตอนต่อไป สวัสดีค่ะ Dharma Sawaddee มูลนิธิพระพุทธสันติธรรม